ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมากับสตีฟฝรั่งขาย BIGBIKE อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมี รถมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วนะครับผมเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้จะเป็นตัว Eliminator นะครับผม400นะครับ Kawasaki นะครับผมคันนี้นะครับผม สวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับใครชอบสไตล์คาเฟ่หรือว่า สไตล์ประมาณนี้นะครับสไตล์แบบ Retro Sport นะคล้ายๆนะครับผม จะ feel นี้เลยครับใช้ได้นะครับเครื่อง400นะครับผมอัตราแรงอัตราเร่งใช้ได้เลยนะครับคันนี้นะครับผมเป็นมือหนึ่งนะครับคันนี้ นะครับสวยๆนะครับ ตากลมๆนะครับผมนี่นะครับตัวรุ่นนี้จะเป็นตัวตากลมนะครับผมตัวคาเฟ่นะครับผม นี่นะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ 215,000 บาทนะครับผมจบสดได้นะครับผมหรือว่าผ่อนต่อเดือนเริ่มอยู่ที่ 3,700 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะครับได้ออกตัว400ขับกันสนุกๆเลยนะครับขับในเมืองก็เท่นะครับผมคันนี้ โอเคนะครับผมจะพาไปดูรอบๆตัวคันรถก่อนนะครับผมใครสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับผมที่ 0939835844 ได้เลยนะครับผมหรือสามารถ add ไลน์ผมมาได้ที่ kempy02 นะครับ kempy02 นะครับผมคันนี้เลยนะครับหรือจะเป็นตัวนี้หรือเป็นตัวนี้ก็ตามนะครับสามารถทักผมมาได้ทุกตัวเลยนะครับผมสนใจตัวไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับส่วนคลิปในช่องผมอาจจะมีไม่กี่คันนะครับผมอาจจะมีตัว ZX6 แล้ว ZX4 แล้วก็มีตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวตัวอื่นจะมาในอนาคตนะครับผมส่วนวันนี้ก็มีตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ช่องผมจะเป็นรีวิวเบื้องต้นนะครับผมไม่ใช่รีวิวออกไปขับนู่นนี่นั่นอะไรนะครับผมพอดีผมเป็นเซลล์อยู่ใน ศูนย์มือหนึ่งนะครับไม่สามารถเอารถพวกนี้ออกไปได้ถ้าออกไปได้จะมีได้บางคันนะครับผมอาจจะมีพวก Z4 อะไรพวกนี้ที่ออกไปขับโชว์ได้นิดหน่อยนะครับแต่วันนี้ก็มาโฟกัสที่ตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ถังน้ำมันนะครับผมนี่เลยนะครับใหญ่ๆเลยนะครับผม นะครับเป็นตัวน้ำมันใส่ 95 นะครับคันนี้นะครับผม400 ซีซีนะครับวันนี้ผมแจ้งไปเรียบร้อยนะครับผมคันนี้แรงดึงพอใช้ได้นะครับ เรทผ่อนต่อเดือนอย่างนี้ผมแจ้งไปนะครับ 3,700 บาทเท่านั้นนะครับผม ใครอยากซื้อสดก็ราคาอยู่ที่ 215,000 บาทนะครับผมคันนี้ มาดูหน้าปัดกันบ้างนะครับผมนี่นะครับ feel นี้เลยนะครับผม กระจกก็จะเป็นกระจกกลมนะครับผมจอก็จะเป็นจอดิจิตอลนะครับผมคันนี้นะครับ นี่นะครับใครชอบทรงเก่าๆทรงคาเฟ่นะครับคันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับผม ข้างหน้าก็จะทรงอย่างนี้นะครับผมเป็นรูปตรงตากลมนะครับทรงคาเฟ่นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้เช่นกันนะครับผม ดูนะครับนี่นะครับ ล้อเบรกนะครับเบรกเป็นเบรกดิสเบรกนะครับผมเช่นกันนะครับผมมี ABS ให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผม มีเครื่อง400 2สูบนะครับ มีที่กัน หม้อน้ำเอ้ยขออภัยนะครับวิกันในนี้ด้วยนะครับผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับ แล้วนี่ครับเป็น 400 ซีซีนะครับคันนี้นะครับผมท่อเดิมนะครับมือหนึ่งจากศูนย์เลยนะครับผมราคา 215,000 บาทนะครับเรทผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ 3,700 บาทนะครับคันนี้นะครับผม นะครับใครชอบสนใจอะไรก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ตามเบอร์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างหรือบนคลิป แล้วก็ถ้าใครไม่อยากโทรมาก็สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับ สอบถามรายละเอียดอะไรได้ทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับโช้คก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่นะ ล้อเป็นล้อดำนะครับผมนี่นะครับ ล้อสวยมากเลยนะคันนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับผม เนี่ยดูสูบนะครับผมสูบสวยๆเลยนะครับใหม่ๆเลยนะครับผมเป็นมือหนึ่งอย่างผมแจ้งไปนะครับ <coughs> ที่นี่ส่วนใหญ่จะขายเป็นมือหนึ่งผมจะขายส่วนใหญ่เป็นมือหนึ่งนะครับแต่มือสองก็จะมีบ้างนะครับผมนี่นะครับอย่าง X Max คันนี้นะครับ เป็นมือสองแล้วก็มี Z900 ตรงนู้นด้วยนะครับที่เป็นมือสองนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าสนใจ Z900 ผมจะแนะนำเป็นตัว Z900 ปี 21 นะครับผมมีส่วนลดถึง 80,000 บาทด้วยกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวในอนาคตด้วยนะครับผมแต่ว่าสิ้นสุดภายแค่ในเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมใครสนใจนะ ผมพูดเรื่องคันอื่นมาเยอะละมากลับที่คันนี้กันต่อเลยนะครับ โซ่นะครับผมโซ่นะครับใหม่ๆเช่นกันนะครับมือหนึ่งนะครับลูกค้า ไม่ต้องกลัวเรื่องสภาพรถอะไรได้เลยนะครับผมมาจากศูนย์เป็นยังไงที่นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ปรับแต่งอะไรเองนะครับผมแต่จากศูนย์แล้วมาวางเลยนะครับผมนี่นะโช้คอะไรเอ่ยเดิมหมดเลยทุกอย่างไม่ได้ปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นมือหนึ่งนะครับผมแจ้งไปนะครับโซ่ยังใหม่ๆเลยนะครับนี่นะครับ ไม่มีรอยอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ คันนี้ใครสะดวกชอบขับในเมืองสบายๆสนุกๆนะครับผมคันนี้ผมตอบโจทย์นะครับผมใช้ได้เลยนะครับผม ขับนั่งสบายนะครับผมไม่ก้มเหมือนพวกสปอร์ตนะครับผมคันนี้ก็ใช้ได้เลยสนุกนะครับผมนั่งผมชอบขับคันนี้มากกว่าตัวสปอร์ตอีกนะครับผมตัวสปอร์ตจะได้ feel แบบขับมันสนุกเข้าโค้งอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าขับในเมืองขับในประเทศไทยผมแนะนำพวกนี้ดีกว่านะครับแบบพวก Z900 อะไรพวกนี้นะครับ อาจจะนั่งสบายกว่า แล้วก็ ขับสบายกว่าด้วยนะครับก็ได้มีคนซ้อนสบายๆด้วยนะครับผมถ้าเป็นอย่างนี้เห็นไหมคนซ้อนอาจจะลำบากนิดนึงนะครับผมอาจจะไม่มีที่เกาะอะไรต้องเกาะข้างหน้าอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้อาจจะมีก็ไม่มีที่เกาะเหมือนกันครับแต่ว่าอาจจะใส่อะไรเพิ่มเติมได้นะครับ คันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ใครสนใจนะครับก็ติดต่อผมมาได้นะครับ 0939835844 เช่นกันนะครับผม Kempy 02นะครับไลน์ผมนะครับ KEMPY 02นะครับสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดของทุกคันได้เลยนะครับของโชว์รูมนี้นะครับผมจะเป็นเซลล์คาวาซากินะครับผมสามารถทักมาถามได้ทุกคันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมวันนี้เป็นรีวิวเบื้องต้นนะครับผมไม่ได้เอาเจาะลึกมากนะครับแต่อนาคตถ้ามีลูกค้าสนใจอะไรมากมายผมจะพยายามเจาะลึกให้ลูกค้าดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แต่วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับใครสนใจรุ่นไหนก็สามารถทักมาถามสอบถามอะไรได้หมดเลยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นตัว Eliminator 400 นะครับผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรเยอะมากนะครับผมก็เป็นรถคาเฟ่สวยๆคันหนึ่งนะครับเท่ๆเลยนะครับนี่นะครับเป็นตัว 400 นะอันนี้2สูบเสียงเพราะๆเลยนะครับท่อเดิมนะครับลูกค้าไม่ชอบก็สามารถไปเปลี่ยนได้อันนี้เป็น01 0 มือ 1นะครับผมสามารถ เป็นมือหนึ่งทุกอย่างนะครับ ออกจากศูนย์นะคันนี้ โอเคนะครับ นี่นะครับ มาดูช่วงหลังกันบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูช่วงหลังเลย นี่ข้างหลังจะประมาณนี้นะครับผม ช่วงล้อล้อก็จะประมาณนี้นะท่อเดิมนะครับคันนี้นะครับ โซ่นะครับ อะไรเอ่ยนะครับสวยๆนะครับออกรถที่นี่ไม่ต้องกลัวมีปัญหานะครับ เพราะว่าที่นี่ออกมือหนึ่งนะครับ ผมส่วนใหญ่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปรีวิวอื่น แล้วก็ไปโทรหาลูกค้าด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมผมนะครับ ผมอันนี้เป็นตัว Eliminator นะครับใครสนใจติดต่อผมมาได้นะครับใครสนใจมาดูรถก็สามารถมาดูได้ที่ซอยรามคำแหง146นะครับผมศูนย์คาวาซากิเลยนะครับ ผมนี่นะครับนี่ผมเปิดให้ดูนี่นะครับอยู่ติดถนนเลยนะครับ ผมนี่นะ สามารถมาจอดรถเข้ามาสอบถามเซลล์อะไรได้เลยนะครับ ผมให้มาดูรถพวกนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ